พี่น้องแต่งงานกันแล้ว ยกสองขาหน้าจังได๋บ่แม่นมา คนละอย่างคนละอย่างพ่อคนละอย่าง
ยกสองขาหน้ามือนี่ล่ะ
โอ้มือนี่เตโอ้เอามือกับมือ
มวนอยู่ความว่าอยู่เฮ็ดจังได
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอา เอา เออ
ขึ้นไฟหมด
อาคาเคกันสังเคกามิเจลุ จันตาลิเกนิมาเนม ทีเประเทจคาเมตรุมนากหาเนเกหาปตุมิเกเตภมมาจยันตุเทวาจรวตนังสาธุเวทุนันตุ พุทธมัสสวนกโลย
เอาโลดจะเบ้าก็ได้
จะบ่าวจะสูตรเองไหมล่ะเนาะ
ตันตาสาธุสาธุเอาเด้อ
ขอบคุณท่านกบาลครับที่โอนเข้ามาครับขอบคุณ
ลูกหลานคนนี้แต่งงานกัน
ป้าอำป้าป้าอำนาจเป็นพยานได้เจ้า
ตอนนี้สี่พันสองร้อยคนแล้วครับ
อีหลีเด้นี่ความจริงเด้บ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้พี่น้อง มื้อนี้แต่งกันอีหลีเบิ่ง
ของแท้บ่นี่ ดราม่าอย่าลงป่าเด้อ
เออ
ให้เป็นพยานในชั้นศาล
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่เจ้าแม่เจ้าสาว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวาสีสีสิทธิภพร อมรรัตนโกสินทร์สาธุสาธุอาต่อไปนี้เป็นผัวแก้วเมียทิพย์เป็นผัวหยิบเมียแซวผัวตำแก้วแห่เมียหยิบใส่ตา
โอ้ตาแสบแท้
เอาแล้วมามาเด้อขวัญเออเอิ้นขวัญ
มาเด้อขวัญเอ้ย
อ่าอ่าบานนี่ผูกข้อต่อแขนกันตัวบานนี่ผูกข้อต่อแขนกัน
โอ้อีหลีนะครับ
เอาหมอหมอทำทั้งทั้งเจ้าสาวบ่
อย่าว่าหมอทำแม่แม่เจ้าสาวแม่เจ้าสาว
โอ้ยสู้ซ้ำนี่ล่ะพ่อปวดขา
เอาผูกแขน
เวลามันเข้า
แขนเด้อพี่น้องบัดนี้
ทางหมอลำเพิ่นก็อยากแสดง
ผูกแขนผูกแขน
เอาผูกแขนครับ
ตั้งเจ้าสาวก็สิผูกเจ้าบ่าวก่อน
เออ
เจ้าน้อยไปจุดพลุได้บานนี่
เอาลูกเคยบ่
เอาผูกได้บานนี่
อันจูดผู้เด้อจะไปเผาซุ่มเขาเด้อ
ร้านเต็มเมืองเด้อ
เขาแต่งงานได้มื้อนี่
พ่อแหลมมาครับสุดยอดนี้พ่อ
เออ
พระเจ้าว่าพ่อแหลมสุดยอดครับ
บ่
ครับ มาด้วยขวัญเอ้ยแซวซาอยู่
มื้อนี้เฮาเฮาบ่มี
อ่าผูกแขนอีหลีเด้บ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้นี่ เรื่องจริงเด้นี่
พ่อแม่
ของปีละไม่มาเด้อ
พ่อแม่เจ้าสาว ไม่สามารถมาได้เพราะว่าเฮาอยู่สาวน้อย
เออ
เพื่อนมิตรก็ได้
มันอยู่กลุ่มเสี่ยงเนาะก็เลยบ่บ่ให้ผู้เฒ่ามาแล้วก็ให้พ่อแหลม
ไปกันโด
เป็นผู้เฒ่าผู้แก่แทนให้
น
นะครับก็คือมันเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริง
คนละมีลูก
ผ่านเบ้าแท้นอนเนาะเต็มบ้านนั้น
เอาทั้งผุดผูกทั้งผุดบ่นี่
เออผูกผูกตัว
โอ้ยเนาะ
ทางข่อยแขกไม่ยิ่งข่อยกับผูกว่าใช่
เดี๋ยวเอาไปผูกข้างผุดก่อนแต่ย่ายไปผูกข้างผุดก่อนโอ้
มีแห้ง แต่ย่ามแต่งงานเอิ่นตูบัดย่ามมันนอนบ่เอิ่นตูจักเทื่อ
แม่เจ้าสาวครับ
อันว่างก็บอกแม่เด้อแทนตลกเลยแม่สิสุบแทน
ครับสี่พันสามร้อยคนครับ
อ้าว
เอามาผูกมาผูก
มาผูกเด้อมาผูกเด้อ
ขอบคุณผู้ที่โอนเข้ามา
มาผูกนี่ก็จับเข้าหอนี่แล้วมับพอได้นี่
เดี๋ยวไปบอกเพื่อนก็ได้ตัว
ใส่ห้องหอแม่ใส่ห้อง ป้านห้องหอยังไม่เป็นพง
เอาโลด
ผูกแขนอยู่จ้ามาผูกแขนเด้อ
มาผูกแขนเด้ออ้ายอ้ายมามามา
อาญาติชายชายชายนี่
ใครละนี่ โอ้ไอเข็ม
อันนี้ก็แม่นอาจารย์นักดนตรี
เออแม่ไปผูกแขนแม่ไปผูกแขนน้องนุ่งแม่ไปไปเจ้าผู้หลักผู้ใหญ่
ลูกสาวเพิ่น
ผูกเท่าใดก็ว่ากันไปตัวให้น้องได้ไปต่อทุนต่อฮอนไปสักตัว
เปียกนี่ลูกสาวครับน้องเพชรลูกเพิ่นเอิญอาจารย์เปียกพอนะครับ ลูกสาวเพิ่น
อืม อันนี้แม่ฝ่ายยิงอันใส่ละพ่อพ่อฝ่ายซ้ายอยู่ใส่ละ
เฮาบ่ได้เฮ็ดเล่นนะครับเฮาเฮ็ดอีหลี
เอาอีหลีเด้อหลีบ่ได้ว่าเฮ็ดเล่นเด้อ
มันบ่แม่น
เห็นข้างหลังเพิ่นกับไอ้หมูมีผานี่พระเอกเข็มนะครับ
พุ่นอัน
นี่เด้พ่อ
ไทยก็ขอให้เพื่อนไปจัก ร้อยเท่าพัน
ประธานผู้ชีเนาะ
มาที่หลัง
อืม
เขาก้อนยัง
ผูกแม่ดองน้ำเนี่ย
แน่นอนเลย
โอ้ ปาด
ไม่ลงเรียนครับ
ผูกเอาอีหลีตินี่
อันนี้เข็มก็ไม่ส้น
เข็มเพิ่นผูก
ไอ้เข็มผูกให้น้องให้นุ่งได้ไปต่อทุนต่อฮอน
โอ้ทีละน้องทีละน้อง
สี่พันห้าร้อยคนแล้วนะตอนนี้สี่พันห้าร้อยคนเป็นพยานนะครับ
ก็บ่ได้มีปานใดดอกแต่ว่าก็
อืม
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งของ
แม่นครับ
ครั้งหนึ่งของชีวิตน้อง
ดีแล้วละดีแล้วละดีแล้ว
เฮาก็บ่ได้ผูกกันคู่มือ
แม่นครับ
แม่นก็บ่แม่นว่าสิอวดนำบวชด้วยหยังดอกเจ้าของก็บ่ได้มีปานนั้นดอก
อันผมยาวๆนี่ก็ที่ผูกแต่ฝ่ายนะคือ
ผูกน้ำกันหากินน้ำกันตัว
เออ
ผูกน้ำกัน
เอาผูกเจ้าสาวก่อนเด้อ
ถ้าเป็นหุ้นเป็นฮ้อน
แต่ว่าส่งขาดเบิดแล้ว
ฮะ
ส่งขาดเบิดแล้ว
เป็นหยังจะวางสั้น
ตอด
ดีใจ
ตอด
ไอ้เบิ่งคลิปไอ้ก็ยิ้มไปนำอยู่มีความ
เขินเนาะเขินเนาะ
ตอดกินตอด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 เขียงตอดหาเขียง โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้ให้มันให้แกนกันเด้อล่ะเอ้ย
แข่งกันเด้อ
หากแพงกันเด้ออย่าทิ่มอย่าปากันเด้อแต่งให้แล้ว
สี่พันห้าร้อยคนเป็นพยานในตอนนี้
ลูกสิเอาผู้หญิงผู้ชายก่อนนะลูก
อย่าให้นะยายนัดเจ้า ดีใจหลายจนสิให้ละพอ
เอาปู่นึงแม่
เจ้าภาพ
เอาผู้นึงแม่นึง
ถืออันนี้จะคราวหนึง
ไอ้ดีใจน้ำลงน้ำเต้า
เป็นหยังซึ่งไรติแม่
ดีใจน้ำลงน้ำเต้าเขา
แม่เมารถมาเองติมื้อนี่
ไปซื้อหรอ
รถบัสสี่คันพุ่น
คุณเตรถบัสจอดอยู่คุณเต
บัสสี่คัน
รถบัสจอดอยู่ทั้งคุณรถบัสเจ้าสาว
ใจน้ำหลวน้ำเต้า
โอ้ยเขาสิบ่ได้ไปใส่เขาสิอยู่น้ำกัน
ของพี่ของพี่ฝนเด้อ
เจ้าก็สิให้เฮ็ดหยังอา
ฮะ
แม่
เจ้าสิให้เฮ็ดหยัง
แม่อา
ว่าไอ้จังไดบัดนี้กับตั้งแต่แม่มันกับบัดแต่ได้มีผัวอยู่แม่
เอาบ่ได้ที่ผูกบ้านนี่เขาผูกบ้านอ้าว
ผัวนั่นไปฆ่าอยู่
ประธานผูกประธานกินข้าวอยู่ประธานกินข้าวอยู่
เอาตามนาดผูกไปเนาะ
เอาไปกำลังกินข้าวให้แขกเพิ่นกินข้าวเพิ่นมาแต่ไกล
เป็นหยังจะมามากินแต่สองโมงเช้าพวง
เรากิน
หาเขาแต่แล้ว
เรากินบ่แซ่บเราแค่แย่ดังอยู่
หมอฟังก็สู้คนไปแล้วพี่น้องผูกแขน
ปลื้มใจ
ปลื้มใจบ่ได้ปลื้มบ่
โอ้ยให้ฮักกันมันเกลียนกันเด้อเซียวนักเซียวข่อยเด้อนี่
แม่ตองอูครับแม่นักตองอูมันผูกแขนนะครับเด้อ
เตาลงหลุมแล้วก็เอิ้นข่อยน้ำ
เหมือนเหมือนกับว่าคิมคิม
ต่อไปก็สิเป็นอันงานแต่งตองอูตัวบัดงานแต่งตองอู
ข่อยหาเงินก่อน
แต่งกับตะไคร้ติ
เงินหายาก
แต่งกับไผ
บอกแม่ปุ๊กลูกยาไห้มีน้ำตาเรื่องงานแต่ง
มันอยู่มันอยู่จะสูบจะสูบ
แม่น
ว่าได้อันอันนี้มันตื่นตันดัง
ตันนะตื่นตัน
ลูกออกมา
ตอนนี้สี่พันแปดร้อยคนละครับสี่ห้าพันละครับ
ลูกออกมาสิตาเปีย
ดีใจน้ำไหลรายการ
บอกบอกเป็นเลยได้ครับเด้
บอสบอกแล้วบอสบอกแล้ว
ผูกแขนผูกแขน
ไปเพิ่นแล้ว
ติดธุระด้วยครับเด้อคนอวยพร
เขาจะ
ผูกแขนผูกแขน
แต่ว่าตอนนี้กับมีบอส
ผูกแขนผูกแขนสาวมาดิผูกแขน
บอกบอกเพิ่นไว้
ป่าอำนาจก็อยู่นี่แหละเจ้าของอัน อันนี้เพื่อนเนี่ย
เจ้าว่าให้ได้กลับมาหลายๆได้เข็มเจ้าว่า
อืม
ต่อไปเดี๋ยวทาประธานเนี่ยเข้า
ได้ละ
โอ้ประธานกำลังกินข้าวเพิ่นหัวตะมา
ตอนนี้สี่พัน
เอาพี่น้องพี่น้องกำลังสิมาทยอย
ลูกเคยไหลปะนี่ว่าไทย
บ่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 
สามร้อย
สี่ห้าพันแหละ
ติดเพลงว่ะ
บ่ติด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 
เดี๋ยวแก้ไขได้
แก้ไขได้ลบได้บ่เป็นหยัง
พี่น้องเพราะมาที่หลังเรากินเขาได้อิ่ม
มามาแต่ไก่ประธานต้องกินข้าวกินน้ำก่อน
ต้องนั่งถาก่อนนั่งถาก่อน
นั่งถ่าก่อน
เขาฟ้านี่ห้องหอห้อนจังเลยเดี๋ยวนี้
เจ้าว่าเข็มสุดยอดด้วยเข็มสุดยอดคอยเลยครับคุณหลายๆเด้อเจ้า
ฝ่ายหญิงนบมือลูกประธานเพิ่นเข้ามาแล้วเอออ่ะเชิญประธาน เออ ประธานใหญ่เด้อนี่ เจ้าสัว
ยังสมมาเพิ่นบ่
เออ
เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
ผูกผูกเอาจังไดแบบ
เจ้าสัวมาหาพัน
ผูก
ผูกเขาสิห้องกันดอก
ป๋าว่าหาพันเลยนะ
ป้าผูกหาพันเลยน่ะ
บอกคุณมาหา
โอ้ย
หาพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบีบบังคับกันปานนั้น
อย่าบีบ
เราสิโอนเข้าบัญชีให้
เดี๋ยวเราเอาที่นี่พี่น้อง ทุกอย่างนี่คือเรื่องจริงนะครับแต่ว่าดราม่ายังบ่ลง
บ่บ่
อืม
บ่ลงโอ้ยป่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นฮู้แล้ว
ลูกหลานเขาหักกันอีหลีจ้าอันนี้คือลูกน้องลูกน้องป๋าเนาะ
อืม
โดยตรงเด้
อืม
ตรงเลยตรงเลยตรง
คือ แอล อี ดี เด้
โอ้ยมึงเฮียนหอม
ลูกน้องเบิดสุผู้สุคนผู้หญิงกับลูกน้อง ผู้ชายกับลูกน้อง
เยี่ยมเลย
อืม
กันบ่บ่บ่
ป้า
อันเบิ่ง
เจ๊ไหนมาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่บ่แม่นว่าได้เงินผูกแขนแล้วมื้ออื่นเยอะเลิกกันบ่ได้เด้ เออ ยาเด้ยาเด้
ให้เท่าให้แกเบิ่งน้ำเนี่ย
แต่มื้อนั้นก็มามัน
อืม
มาอยู่เด้จ้า
โอ้งานมันก็มา โอ้
เราเนี่ยเราเป็นผู้มันดิ
อันนี้หัวเลี้ยใหญ่
มีแต่เขาเจ้าอวยพรสุดยอดได้นี่ป๋าสุดยอดบ่มีบ่มีเขาว่าบ่มี
นี่ก็ส่งเถ่าถึงใส่แว่นตา
เออ
หารสามครับ
เอาน้อง
อยู่กินน้ำกันมีพริกกินพริก อืม เออ
บอกเป็นหยังดอกป่าแล้วว่า
งานงานผูกแขนหารสามกับแม่ดอง
ฟังก่อนฟังก่อนอยู่ดีไม่แห้งซอยทุนชีวิตครูมันบ่คือ
เออฟังบัตร
อีหยังฮักกันแพงกัน
อืม
เข้าใจบ่
เออผัวเมียนี่กูคงจะได้ว่ามีแต่ข่อยและเจ้าแต่ของเศร้า
ปอกเป้าก็จะสิมี
ทุกอย่างทุกทุกอย่างทุกทุกอย่างก็สิว่าโอ้ยก็สิว่าให้ให้หยังก่อนให้มีลูกความบ้านให้หลานของเมือง
อืม อืม
แต่ว่าบัดนี้ให้ฮักให้แพงกัน
ให้เป็นผัวแก้วแม่ทิพย์ผัวหยิบแม่แซว
เออฮักกันอันนี้
ผัวตำแก้วให้แม่หยิบตาใช้ตา
ที่ว่าหลานไผ่ให้ลูกไผ่ว่า
น้องไผ่
ลูกน้องไผ่
ลูกน้องไผ่
ลูกน้องไพ่
ป่าป่าแล้วป่าแล้วผูกแขนไว้เอาไว้ไปยกจอยเอาดีจอยนะทุกเจ
ย่ามมันนี่ไปยกจอไก่ลูกไผ่ไปยกซอย
กูนี่เป็นฝ่ายเสพงั้นอันนี้สิไปจุดจุดผู้ได้บาด
เอาไปจูดผู้ฉลมฉลอง
อิหยังก็พ่อ
ไปจูดผู้
พอแล้วแล้วพูดเอาว่าหยังก็นักให้ทุนนักให้แบก
นับซอยกันหาบ
หาบซอยกันดึง
หาบซอยกันดึง
ดึงบ่ได้กับปล่อยแม่มถึง
อย่า
คันแม่นคู่ผัวตัวเมียที่ว่าเป็นผัวยาไม่ยิ่งกันว่ามีลูกมีนั่นเนาะใช่ป่ะอันนี้ก็ฮักกันที่เขา
หักกันคือเก่าบ่มีแนวเลี้ยงสิพาไปซื้อแมวดอก
บ่มีหยังเสียหายดอก
ป๋าเขาส้มห้าพันคนละครับ
บาด
ห้าพันนี่ครับสามล้าน
ไป
สลอง
ไป
ไปไปไปจุดไปจุด
พี่น้องครับบอสบอกเลยนะครับบอสบอสบอกไปแล้วครับบอกไปแล้ว
ผู้ได้จิผูกต่อบ้านเนี่ยมามามา
คุณป๋าสุดยอดคุณป๋าสุดยอด
เดี๋ยวพ่อแหลมจะไปจุดภูนะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งภูพ่อแหลมอยู่
ไว้ไว้เขาเข้าห้องหอก็ยังจูดผู้ตัว
คุณป๋าสุดยอด
เอาผู้ใดบ่ทันได้ผูกกะฟ้ามาผูกเด้อ
บทสมรสนะครับผม
อืม
ตัวแทนอาจารย์ดนตรี
อาจารย์ดนตรีครับ
นะครับ
อาจารย์ดนตรีเป็นกับมาปลูกนะครับอยู่น้ำกันครับ
บางหันตัวแทนเพราะอันนั้นนี่ก็ไปแล้ว
นี่แหละเขาเรียกงานแต่งคนจน
อืม
กันแท้แล้วพี่น้องให้
ว้าย
ครับซอยกันแช่
ถ้าข่อยเฮ็ดซ้ำนี่ข่อยก็ดีใจเด้อ
ขอเบิ่งเลขบัญชีนะจ้าคนที่คนจากที่ซอยครับใส่ไปเลขบัญชีมานะคนที่โอนเนี่ย
เพื่อสิโอนผูกแขน
แขนใส่มาเลขบัญชีใส่หนู
เขียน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 ใส่ใต้ป้าย
เขียนใส่เขียนใส่เลย
เขียนใส่
เดี๋ยวหลังเมื่อหันเพิ่นเขียนไว้อยู่ได้ล่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อความรักเฮ็ดหยังก็อย่าเฮ็ดแฮงหลายเด้อ
คนขอไป
ผู้อันแต่งงานแต่งวันวาเลนไทน์พุ่นติ
เอ้ยวาเลนไทน์ล่ะเนาะ
เพิ่งโห่บ่ได้นี่
เออ
ไม่ธรรมดา
ผู้ใดมีกับป้ากันนะครับนี่ครับ
เหลือแม่มันจะมาสิแต่ง
โอ้ยหยุดก็ยัง
เสร็จละไอ้มาทำแม่ไอ้เบิร์ดมาเป็นครูซ้อน
ผูกแขนซื่อๆก็ได้กว่า
เออ
เป็นผูกไฟผูกหยังก็ได้
ถือกล้องให้เพจต้น
โอเคป่ะครับเนาะทำโอเคละกดหนึ่ง
ไปมาเดี๋ยวหาหน้าที่เดี๋ยวพี่น้องเฮาสิเช็คเศร้า
แม่นแม่นให้กันจะได้เอาแมวลาต่อ
แมน
เอาขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับผมอยู่ดีพี่แห้งทุกคน หักแพงกันเด้อหักแพงกันเด้อบ่าวนัดเด้อครับ
ขอบคุณครับเนาะ
เอา
สมกับอันนั้น สมกับหัวหน้าสมกับพี่กับน้องเพิ่นมาผูกแขนเด้อบ่แม่นว่าถิ่มปลาถิ่มปล่อยกันเด้อเลิกอันนี้ล่ะ
ตองอูถือเอาแขนเจ้าสาวเจ้าบ่าวเข้าห้อง
โอ้ยไปอีลาไปเข้าห้องหอเฮ็ดหยังก็เฮ็ดค่อยๆเด้ออย่าค้างไปไกลเด้อ
เอาดิเข้าห้องน้ำลูกเอาดิเข้าห้องน้ำ
ใส่ละผู้ที่จูดพูด
เอาแต่งเอาอันบ่าวนัดอันนี้ถือเอา
ไปไปส่งห้องเข้าห้อง
ส่งเข้าห้องหอไปอีลาค่อยๆใส่ห้องหอเอามาคือหูหนูแท้
นี่ผม
พวกลูกแต่พ่อแม่นั่นต้องรู้ก็เจ้ามาจากเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวหอมแก้มกัน
เออเดี๋ยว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 อย่าเพิ่มเอาเอาขันมาน้ำเอาขันมาน้ำบ่ทันได้หอมกันอยู่
นี่บ่หอมเอฟซีบ่แม่
เออ
จัดมีเพชรดิ่งมาย่างดี
จัด
พันสองร้อยคนเลยแม่
หอมหอม
เอาเอาหอมหอมเอ้ย
โอ้
เออ
เจ้าสาวหอมขึ้นนะจ้า
เจ้าสาวหอมขึ้นบัดนี้ เอ้ย
โอ้ถ้าพูดจูดพูดแล้ว
จูดแล้วพุ่น
พอแล้วคือป่วยครับ
ไปเด้อ
พอดีเลยพอดีเลย
นี่คือว่าไปเด้อจังซั่น
โอ้ยบ่แม่นผู้บอกผู้บอกผู้ขึ้นเด้อบ่แม่นบอกคนไปเด้อเดี๋ยวนี้ผู้ผู้
เฮาหักกันแข่งกันนี่ครับ
จ้า
เอาครับนี่ครับ
เมื่อไรเนี่ย
โอ้ยเนาะ
วันนี้เขาสัมภาษณ์เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันมาเนี่ย ห้าพันสองร้อยคนเอา
อ่ะพี่น้อง
เป็นยังไงอ่ะบาดูเงียบประมาณจังหน่อยนะ
เดี๋ยวผูกแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วกะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้
ไปเข้าห้องมาดิเข้าห้อง
เข้าห้องเข้าหอส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาว พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามจ้า แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องแคนตาลูปแล้วก็บ่าวนัด
เข้าห้องเด้อบัดนี้เด้อ
ขอบคุณขอบคุณผู้มากิน ผูกแขนน้ำ
จะเห็นห้องหอไป
เห็นแล้ว
พ้อกันใหม่จ้าผู้ใดห้องหอพูนพูนห้องหอ
มีแต่หัวใจพี่น้องนะครับสมกับ
นะครับเด้อทักทายกันนะครับเด้อ
แล้วก็ขอบคุณอสมน้ำน้องแม่ขวัญเนาะ
ขอบคุณแม่อสมครับ
ผู้จูดก็จูดไปผู้กินก็กินไป
ปุ๊กลุกนะครับเด้อขอบคุณปามนาดขอบคุณ
ผู้มีความสุขก็มีความสุขไป
ที่สำคัญนี่
ที่สำคัญขอบคุณไอ้กันชัยครับ
เออ
ไอ้กันชัยไอ้เข็มแล้วก็พระเอกต้นวิมลชัยครับทุกคนครับ
หักกันแพงกัน
ช่วยสนับสนุนครับ ผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ เอฟ ซี ต่างประเทศต่างแดนและในไทยที่ช่วยเหลือ
เพลงนี้เพลงนี้เพลงหยังจะมีบ่
จ้าโอเคครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ